สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART การเตรียมดินปลูกมะนาวในกระถาง มะนาวก็ถือว่าเป็น ผักอย่างหนึ่งนะครับ จะเรียกว่าผักหรือผลไม้ดี เป็นสิ่งที่ ใช้ในการเอามาทำเป็นเครื่องปรุงได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นพริกกระเทียมมะนาวนะครับ หรือว่าจะนำไปทำต้มยำนะครับ หรือจะไปเป็นทำน้ำมะนาวปั่นแบบนี้ หรือว่าจะเป็นส่วนประกอบของอาหารในการทำให้มีรสเปรี้ยวครับ ซึ่งมะนาวเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราใช้อยู่เป็นประจำในการทำอาหารหรือว่าปรุงรสนะ เพราะบางทีเรากินก๋วยเตี๋ยวก็อยากจะใส่น้ำมะนาวสดๆครับ แทนที่จะ รับประทานน้ำส้มสายชูแบบนี้นะครับ แต่ว่ามะนาวนั้นก็ หาซื้อได้ไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดเป็นช่วงที่เป็นฤดูกาลแต่เกิดนอกฤดูกาลหน้าแล้งแบบนี้ก็อาจจะทำให้มะนาวแพงจนถึงราคา 10 บาทต่อลูกเลยทีเดียว บางทีแพงกว่าผักทั้งหัวอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราปลูกมะนาวได้ที่บ้านหรือปลูกมะนาวในกระถางได้ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเลยทีเดียวเชียวละครับ วันนี้เลยจะมาพูดถึงการปลูกมะนาวนะครับ โดยพูดถึงการเตรียมดิน การปรุงดิน ปลูกมะนาว เพราะว่า ก็ต้องใช้ความรู้สักนิดนึงนะครับ ที่จะทำให้น้ำมะนาวเราเกิดเป็นลูกมะนาว ต้นมะนาวเราเกิดเป็นลูกมะนาวได้นะครับ เทคนิคในการปลูกมะนาวนะครับ ก็เป็นอีก ทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ทำให้มะนาวสามารถออกลูกนอกฤดูกาลแล้วก็ง่ายต่อการจัดการ เนื่องจากการปลูกมะนาวเนี่ยทำให้มีมะนาวนั้นเป็นทรงพุ่มเท่ากับปลูกในแปลงดิน พูดง่ายๆเราปลูกในกระถางแล้วมันก็จะเป็นทรงพุ่มเหมือนกับปลูกในแปลงดิน แล้วก็ง่ายต่อการ งดน้ำไม่ให้น้ำนะครับ ง่ายต่อการให้น้ำให้ปุ๋ย แล้วก็ง่ายต่อการที่จะบังคับไม่ให้น้ำเพื่อทำให้ออกลูกนอกฤดูกาลด้วย ก็ถือว่าเป็นวิธีการปลูกมะนาวที่น่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะปลูกมะนาวในกระถางเนี่ยก็เริ่มในการเตรียมพื้นที่นะครับ ซึ่งที่ที่เราจะตั้งกระถางนะ ก็ควรจะเป็นที่ที่รับแดดได้ประมาณ 60% ที่มีแดดส่องถึงต่อวันนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเช้าหากมีแดดส่องจะยิ่งดี และในตอนหน้าฝนจะต้องไม่มีน้ำขังด้วยนะ เมื่อได้พื้นที่แล้วก็เตรียมพื้นที่ในการที่จะปลูกมะนาวในกระถางครับ ใครที่มีพื้นที่เหลือก็สามารถปลูกได้นะ พูดง่ายๆก็คือปลูกในกระถางได้หลายๆกระถางเลยทีเดียว แล้วก็จะตั้งเอาไว้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราปลูกใน บ่อซีเมนต์แบบเนี้ยก็ควรจะมีความกว้างประมาณ 3 คูณ 2 เมตรนะครับ หรือใครที่มีพื้นที่เหลือสามารถปลูกห่างกันก็คือ 3 คูณ 4 4 คูณ 4 4 คูณ 5 ก็ดีนะ โดยไม่แนะนำให้ปลูกห่างมากกว่าขนาดดังกล่าวแล้ว พูดง่ายๆว่าดีก็ประมาณ 3 คูณ 4 ก็ไม่ควรจะเกินนี้แหละถ้าปลูกนะครับพื้นที่ แต่ถ้าเรามีพื้นที่จำกัดเนี่ยก็ปลูกใส่กระถางนะ แล้วก็ห่างกัน ไม่เกิน2เมตรก็โอเคนะครับปลูกห่างกัน2เมตรแล้วเกิดโดนเงาก็ห่างกัน3เมตรให้สามารถรับแดดได้เต็มๆก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเรามาพูดถึงการเตรียมดินแล้วเพราะว่าเราจะเตรียมดินเพื่อใช้ในการปลูกมะนาวให้ได้ผลนะครับแล้วก็ปลูกในกระถางด้วยการเตรียมดินดินก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญเลยทีเดียวเพราะว่าดินก็ถือว่าเป็นจุดที่ทำให้ต้นพืชนั้นเติบโตนะครับเราจะใส่ดินยังไง โดยเราแบ่งสัดส่วนในการใส่ดินตามนี้นะครับข้อแรกก็คือดิน1ส่วนอันนี้ก็นำดินมานะครับ2ปุ๋ยนะครับพวกมูลวัวหรือปุ๋ยคอกอะไรแบบนี้นะครับประมาณ1ส่วนนะ3จะเป็นแกลบพวกแกลบพวกเศษไม้เศษใบไม้เศษใบไม้ไม่เศษไม้เศษใบไม้ประมาณ2ส่วนนะจะเห็นว่าสัดส่วนในการแบ่งเนี่ยมองดูดีๆมันประกอบไปด้วย4ส่วนส่วนหนึ่งก็เป็นดิน อีกส่วนหนึ่งเป็นปุ๋ยคอกหรือว่ามูลวัวเก่านะครับแล้วก็อีก2ส่วนเป็นแกลบแล้วก็เศษไม้เรานำสิ่งต่างๆทั้ง4ส่วนเนี่ยคนให้เข้ากันนะครับก็คือเอามาเทในสัดส่วนประมาณอย่างละ 25% ก็ได้ง่ายๆนะครับ แล้วคือการที่เราต้องใช้แกลบเนี่ยเพราะว่าแกลบช่วยให้สภาพดินมีการระบายน้ำที่ดีแล้วก็ทำให้ดินนั้นมันไม่จับเป็นก้อนเหนียวเหมือนดินเหนียวเงี้ยนะครับคือแกลบจะช่วยทำให้มีช่องว่างระหว่างดินระบายน้ำได้ดีแบบนี้นั่นแหละเลยต้องใช้แกลบด้วยแล้วก็พวกเศษใบไม้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะถ้าเกิดเราใช้แค่หน้าดินกับ ปุ๋ยคอกนะครับก็จะทำให้ดินที่ปลูกนั้นมันแน่นจนรู้สึกว่ามันคล้ายดินเหนียวแบบนี้ก็ไม่เหมาะนะเวลาเราให้น้ำมันก็เดินยากนะครับเพราะมันไม่ร่วนแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วการเตรียมดินสำหรับการปลูกมะนาวที่ดีก็ต้องเป็นดินที่มีความสามารถในการระบายน้ำเพราะฉะนั้นเราก็เลยกลายเป็นหน้าดิน1ปุ๋ยคอกหรือพวกมูลวัว1นะครับและสิ่งที่ทำให้ดินมันร่วนก็คือแกลบแล้วก็เศษใบไม้อีก2ส่วนนั่นเองก็จะทำให้ ระบบการระบายน้ำนั้นดีขึ้นนะ คราวนี้ถ้าเกิดเราจะนำดินมาเรามาผสมกันนะครับแล้วก็นำมาใส่ลงไปในกระถางนะ คราวนี้เราก็นำต้นกล้านะที่เราปลูกที่เราจะเอามาปลูกนะครับเอามาขุดหลุมนะครับเป็นหลุมพอประมาณแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็เอามีไม้ เสียบลงไปแล้วก็เอาไม้ผูกกับต้นนะครับเพื่อให้ต้นมันไม่โยกมันจะได้สามารถเดินรากได้นะแล้วมันก็ไม่ล้มแบบนี้นะครับแล้วก็กลบดินให้แน่นโดยให้เหมือนกับเป็นภูเขาอะแหละก็คือตรงกลางก็เป็นนูนๆนะครับแล้วก็ลดหลั่นเหมือนภูเขากลบดินให้คลุมบริเวณโคนต้นแล้วก็รากให้ดีนะครับจากนั้นก็ใช้ไม้ปักแล้วก็ใช้เชือกผูกไม้เอาไว้นะก็จะช่วยทำให้เป็นตัวพยุงไม่ให้ ไม้มันไม่ให้ต้นอ่อนของมะนาวมันล้มแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ให้โยกด้วยจะได้ทำให้รากมันสามารถเดินได้สะดวกอันนี้ก็จะเป็นวิธีในการที่จะปลูกนะครับ ต่อมาครับวิธีการดูแลแล้วถ้าเราเริ่มปลูกนะช่วง ตั้งแต่ปลูกจนถึง3เดือนโดยประมาณก็ควรจะรดน้ำประมาณอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะไม่ใช่รดทุกวันนะรดแค่ประมาณ 2-3 ครั้งก็อาจจะเป็นมัน7วันใช่ไหม 2-3 ครั้งก็อาจจะวันเว้นวันก็ได้นะครับ แบบนี้แล้วการให้น้ำแต่ละครั้งควรให้ประมาณ15นาทีโดยให้ในช่วงเช้าหรือเย็นก็ได้ไม่ควรให้น้ำในตอนที่มีแดดแรงนะเนื่องจากจะทำให้ต้นมะนาวนั้นน่ะช็อกได้เพราะว่าพูดง่ายๆคือมันร้อนกับเย็นนะปกติอยู่แล้วเขารดน้ำก็เช้าไม่ก็ช่วงเย็นๆนะครับ แล้วก็ควรจะมีการกำจัดพวกวัชพืชนะถ้าเกิดมันมีต้นหญ้าต้นอะไรขึ้นในกระถางก็ดึงๆเด็ดๆทิ้งเท่านั้นเองครับเพราะว่าพวกวัชพืชต่างๆเนี่ยก็จะไปแย่งอาหารแย่งน้ำบริเวณโคนต้นนะเวลาเรา ให้ปุ๋ยให้น้ำก็จะถูกพวกวัชพืชเหล่านี้มาแย่งน้ำไปนะ แล้วก็มีส่วนทำให้อาจจะทำให้ใบเหลืองด้วยเพราะว่าวัชพืชจะมาแย่งพวกอาหารก็คือพวกปุ๋ยพวกน้ำแล้วก็ทำให้ต้นมะนาวมีใบเหลืองเพราะฉะนั้นควรกำจัด โดยการเด็ดพวกวัชพืชหญ้าต่างๆให้หมดเป็นประจำสม่ำเสมอก็จะช่วยได้นะครับ แล้วถ้าเกิดปลูกประมาณ ปลูกไปสักระยะหนึ่งนะครับก็ควรจะใส่ปุ๋ยสูตร 27-66 โดยใส่เดือนละครั้งนะ โดยอย่าใส่ชิดบริเวณต้นโคนต้นมากให้ใส่ออกจากโคนต้นไปประมาณ 20-30 เซนนะพูดง่ายๆถ้าเกิดเรา ปลูกในกระถางเนี่ยก็คือให้ปุ๋ยห่างๆจากโคนต้นสักระยะหนึ่งนะครับก็ประมาณกึ่งกลางหรือไปค่อนไปทางขอบๆของกระถางก็ได้ ก็จะทำให้เป็นการบำรุงต้นให้แข็งแรงแล้วก็ไม่ควรใส่เยอะมากเกินไปนะควรพอดีพอดีประมาณกลางๆนะครับก็จะทำให้มะนาวที่เราปลูกนั้นเติบโตได้ดีแล้วก็ทำให้ เราได้ผลมะนาวมาปรุงอาหารนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ไม่ยากนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องลองใช้ประสบการณ์ในการนำมาปลูกดูนะเพราะว่าถ้าไม่ลองด้วยตัวเองก็คงจะไม่รู้นะแล้วสูตรในการปรุงดินเนี่ยแต่ละที่ไม่เหมือนกันแต่ข้อมูลที่ได้มาก็คือจะต้องทำให้ดินร่วนๆหน่อยนะครับร่วนๆนะครับก็เป็นหน้าดิน ปุ๋ยคอกแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นแกลบแล้วก็เศษใบไม้ที่จะทำให้ดินนั้นร่วนนะเพราะว่ามะนาวถ้าเกิดดินแน่นไปเหมือนดินเหนียวเนี่ยแล้วทำให้ก็อาจจะทำให้เกิดอาการรากเน่าได้ ส่วนโรคของมะนาวที่ เป็นกันเยอะนะครับก็คือโรคแคนเกอร์นะ แล้วก็มีอาการที่แบบเจอหนอนมากินยอดอ่อนแล้วก็กินใบไปเยอะแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเห็นมีหนอนก็ต้องตัดนะครับหรือว่าฉีดตัว ยาที่จะช่วยกันโรคต่างๆนะถ้าเป็นไปได้เราก็ใช้ น้ำยาที่มาจากธรรมชาติก็ได้นะครับก็จะมีจุลินทรีย์ที่จะไปฆ่าตัว เชื้อที่มาทำให้เกิดโรคแคนเกอร์นะครับ อันนี้ก็ต้องลองศึกษาดูนะครับถ้าใครสามารถที่จะปลูกแล้วก็เกิดเป็นลูกแล้วนำไปรับประทานได้เป็นประจำเนี่ยก็มาเล่าให้ฟังกันได้นะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับการเตรียมดินปลูกมะนาว ในท้ายที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหา ได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ